สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องใหม่กันนะคะ นั่นก็คือเรื่องคำสรรพนาม ซึ่งจะอยู่ในหน่วยที่สองเรื่อง เธอคือใคร ซึ่งการเรียนในหน่วยที่สองนี้ จะต่างจากการเรียนครั้งที่ผ่านมาคือ หนังสือ และแบบฝึกหัดของนักเรียนจะไม่มีเนื้อหาของเรื่องนี้อยู่ และด้วยในสถานการณ์ที่เหล่าซือไม่สามารถเจอกับนักเรียนได้ทำให้ไม่สามารถให้ใบความรู้ หรือแบบฝึกหัดต่างๆให้กับนักเรียนได้ ดังนั้น นักเรียนจึงต้องตั้งใจฟังวิดีโอการสอนของเหล่าซือเล็ก และฝึกพัฒนาการพูดภาษาจีนของตัวเองบ่อยๆนะคะ ซึ่งเหล่าซือจะแก้ไขโดยการมอบหมายงานต่างๆ โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการเรียน โดยให้นักเรียนติดตามการสอนทุกครั้งผ่านวิดีโอค่ะ
第二课，你是谁？
ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังที่เหล่าซือ อยากจะให้นักเรียนได้รับจากการเรียนก็คือ นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงคำ กลุ่มคำ และฝึกออกเสียงง่ายๆที่เกี่ยวกับคำสรรพนามที่ใช้แทนชื่อคน และสัตว์ได้ค่ะ เรามาทำความเข้าใจกับความหมายของคำสรรพนามกันค่ะ คำสรรพนาม หมายถึงคำที่ใช้แทนชื่อของคน สัตว์ หรือแทนคำนามที่เป็นชื่อบุคคล เพื่อจะได้ไม่ต้องกล่าวคำนามนั้นซ้ำอีก ตัวอย่างเช่น การพูดสนทนาเกี่ยวกับเรื่องบุคคลอื่นเราจะไม่เรียกชื่อบุคคลนั้นซ้ำกันหลายๆครั้ง แต่เราจะใช้คำสรรพนามที่แทนชื่อของบุคคลนั้นมาใช้ เพื่อเป็นการพูดให้สั้นลง และเป็นภาษาที่ฟังแล้วเข้าใจง่ายกว่าการเรียกชื่อบุคคลนั้นซ้ำกันหลายๆรอบเอาละค่ะ เรามาเริ่มเรียนการอ่านออกเสียงคำสรรพนามต่างๆเป็นภาษาจีนกันนะคะ ในหัวข้อที่หนึ่งคือ เรื่องคำศัพท์เกี่ยวกับคำสรรพนามที่ใช้แทนชื่อคน และสัตว์ค่ะ
我。
คำที่หนึ่งอ่านออกเสียงว่า หว่อ ในการแปลความหมายของคำนี้ให้ดูว่าบุคคลที่พูดถึงนั้นเป็นเพศชาย หรือเพศหญิง ถ้าเป็นเพศชายจะหมายถึง ผม แต่ถ้าเป็นเพศหญิง จะหมายถึง ฉัน ค่ะ นักเรียนอ่านออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ หว่อ หว่อ หว่อ
我。
你
คำที่สองอ่านออกเสียงว่า หนี ในการใช้คำนี้ในการเรียกบุคคลอื่นนั้น นักเรียนต้องทำความเข้าใจก่อนว่าคำว่า หนี เหมาะสำหรับใช้กับคนที่อายุเท่ากัน หรือน้อยกว่านักเรียน แต่ถ้าพูดกับคนที่อายุมากกว่าให้ใช้คำอื่นที่จะเรียนในคำที่สามค่ะ นักเรียนอ่านออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ หนี หนี หนี
你您
คำที่สามอ่านออกเสียงว่า หนิน ในการใช้คำนี้ในการเรียกบุคคลอื่นนั้น นักเรียนต้องทำความเข้าใจก่อนว่าคำว่า หนิน เหมาะสำหรับใช้กับคนที่อายุมากกว่านักเรียนเท่านั้นค่ะ เช่น การพูดคุยกับผู้ใหญ่ เราจะใช้คำว่า หนิน เพื่อแสดงถึงความเคารพ และนับถือบุคคลนั้นค่ะ นักเรียนอ่านออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ หนิน หนิน หนิน
您他
คำที่สี่อ่านออกเสียงว่า ทา ในการใช้คำนี้ในการเรียกบุคคลอื่นนั้น นักเรียนต้องทำความเข้าใจก่อนว่าคำว่า ทา ในตัวอักษรจีนที่เขียนแบบนี้ จะหมายถึง เขา ที่เป็นผู้ชายเท่านั้น เหมาะสำหรับใช้กรณีที่นักเรียนกล่าวถึงบุคคลอื่นที่เป็นผู้ชายค่ะ นักเรียนอ่านออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ ทา ทา ทา
他他
คำที่ห้าอ่านออกเสียงว่า ทา อ่านเหมือนกับคำที่สี่ซึ่งในการใช้คำนี้ในการเรียกบุคคลอื่นนั้น นักเรียนต้องทำความเข้าใจก่อนว่าคำว่า ทา ในตัวอักษรจีนที่เขียนแบบนี้ จะหมายถึง หล่อน ที่เป็นผู้หญิงเท่านั้น เหมาะสำหรับใช้กรณีที่นักเรียนกล่าวถึงบุคคลอื่นที่เป็นผู้หญิงค่ะ นักเรียนอ่านออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ ทา ทา ทา
他他
คำที่หกอ่านออกเสียงว่า ทา โดยจะอ่านออกเสียงเหมือนกับคำที่สี่และคำที่ห้าค่ะ ซึ่งการใช้คำว่า ทา ที่แปลว่า มัน นี้ นักเรียนจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ตัวอักษรจีนที่เขียนแบบนี้จะใช้กล่าวถึงสัตว์เท่านั้นค่ะ นักเรียนอ่านออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ ทา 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 แปลว่า มัน ค่ะ
他。
เอาละค่ะนักเรียน เรามาสรุปเนื้อหาหลังจากที่ได้เรียนไปทั้งหมดกันดีกว่าค่ะ คำสรรพนาม หมายถึง คำที่ใช้แทนคำนามชนิดต่างๆเพื่อไม่ต้องกล่าวคำนามซ้ำอีกครั้ง แบ่งเป็นสามประเภท ดังนี้ ประเภทที่หนึ่งคือ คำสรรพนามบุรุษที่หนึ่งหมายถึง สรรพนามที่ใช้แทนตัวผู้พูดเอง เรียกว่าบุรุษที่หนึ่งได้แก่คำว่า หว่อ ที่แปลว่า ผม หรือ ฉัน ลำดับที่สองเป็นคำสรรพนามบุรุษที่สองหมายถึง สรรพนามที่ใช้แทน ชื่อผู้ฟัง เรียกว่าบุรุษที่สองได้แก่คำว่า หนิน ที่แปลว่า ท่าน หรือคุณ และคำว่า หนี ที่แปลว่า เธอ ลำดับสุดท้ายคือ คำสรรพนามบุรุษที่สามหมายถึง สรรพนามที่ใช้แทน ชื่อคน และสัตว์ ที่พูดถึง เรียกว่าบุรุษที่สามได้แก่คำว่า ทา ที่แปลว่า เขา ผู้ชาย และ ทา ที่แปลว่า หล่อน ผู้หญิง และ ทา ที่แปลว่า มัน ใช้เรียกสัตว์ต่างๆค่ะ การบ้านสำหรับชั่วโมงนี้ค่ะ ให้นักเรียนฝึกท่องจำคำศัพท์ทั้งหกคำนี้กันนะคะ คำที่หนึ่งหว่อ แปลว่า ผม หรือ ฉัน คำที่สองหนี แปลว่า เธอ คำที่สามหนิน แปลว่า คุณ คำที่สี่ทา แปลว่า เขา ผู้ชาย คำที่ห้าทา แปลว่า หล่อน ผู้หญิง คำที่หกทา แปลว่า มัน ใช้เรียกสัตว์ต่างๆ
下课。